สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆทุกคน วันนี้ผมมีเหรียญดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นเหรียญเซียนแปะโรงสี เซียนแปะโรงสี หรืออาจารย์โง้ว กิมโคย หรือชื่อขณะยังมีชีวิตอยู่คือ นาทีทองสิริ และกิมเคยแซ่โง้ เป็นชาวจีนที่มีความเชี่ยวชาญด้านพิธีกรรม ความเชื่อจีนและฮวงจุ้ย ท่านอาศัยและประกอบธุรกิจโรงสีอยู่ในจังหวัดปทุมธานี หลังจากท่านเสียชีวิตลงได้รับการยกขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และได้รับการเคารพนับถือในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีนในกรุงเทพมหานคร และปทุมธานี ท่านเป็นที่รู้จักจากความศักดิ์สิทธิ์ในทางปลดหนี้ การค้าและกันภัย และจากยันฝาประทานพร ซึ่งเป็นยันประจำตัวของท่าน ซึ่งได้รับการเคารพบูชาในหมู่นักธุรกิจที่มีเชื้อสายจีน เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงรมดำ เซียนแปะโลสี รุ่นมหาเฮง เสริมฮวงจุ้ย เสริมเงินทองไหลมาเทมา เสริมดวงปลุกเสก วันที่ 20 กรกฎาคม 2561 ความพิเศษมีการแช่น้ำมนต์ว่านไพลดำ 3 วัน 3 คืน ว่านไพลดำมีพุทธคุณสูง เป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่มีเทพยดาคุ้มเทวดาคุ้มครอง เรียกทรัพย์สินเงินทอง ทำมาค้าขายร่ำรวยดี พิธีพุทธาภิเษกอันยิ่งใหญ่ ด้านหน้ากล่อง ท่านอาจารย์โง้ว กิมโคย ด้านล่างรุ่นมหาเฮง 20 กรกฎาคม 2561 จังหวัดปทุมธานี ส่วนด้านหน้าของเหรียญ เป็นรูปเซียนแปะโรงสี ตัวท่านด้านล่างรุ่นมหาเฮง เหรียญนี้มีห่วงครับ ส่วนด้านหลัง ด้านบนจะท่านอาจารย์โง้ว กิมโคย เป็นรูปยันฟ้าประทานพร ด้านล่างจะ 20 กรกฎาคม 61 จังหวัดปทุมธานี ท่านผู้สร้างตั้งใจทำเพื่อคุ้มครอง และให้ผู้ศรัทธาได้บูชา เพื่อเพิ่มความร่ำรวยแก่ผู้ครอบครอง ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ